สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาทำนายดวงความรักให้กับราศีเมษค่ะ ประจำปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนสำหรับวันที่ที่บอกไปค่ะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตก ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือเป็นรายบุคคล เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยนะคะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะโฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ของตัวเองแบบนี้ค่ะนะคะ ทำงานหนักนะคะ The Chariot หรือว่าคิดหนักเรียนหนักแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือบางท่านอาจจะเล่นเกมหนักก็ได้นะคะ มาดูอดีตที่ผ่านมาของคุณกันค่ะ ช่วงนี้น่าจะอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ เอ่อ คุณน่าจะรู้สึกเหมือนจู้จี้จุกจิกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าหลายๆอย่างก็ไม่ได้ดั่งใจอย่างนี้ค่ะ ในด้านของความรักความสัมพันธ์ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะหงุดหงิดคนรักนะคะ ที่ดูเหมือนเขาไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะหงุดหงิดตัวเองก็ได้ค่ะ ที่ไปแอบสืบแอบส่องเขาแบบนี้นะคะ มีความไม่ไว้ใจเกิดขึ้น คนรักนะคะ อาจจะ เอ่อ เป็นคนที่มีเสน่ห์ทำตัวไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็เลยต้องแบบเป็นนักสืบแบบนี้ก็ได้ค่ะ คุณเดาใจเขาไม่ถูกเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ หรือไม่ก็ ตัวคุณเองอาจจะไม่ชัดเจนซะเองหรือเปล่านะคะ เราทะเลาะกันด้วยความไม่ไว้ใจกันนั่นเองนะแม่หมอคิดว่าคุณมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ คุณอยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์ไม่อยากจะสับสนในตัวเองนะคะ อยากจะให้ชัดเจนไปเลยในด้านของความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเอายังไงกันแน่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลที่คิดนะ มันเป็นเพียงแค่ความคิด เหมือนไม่มีสิทธิ์ได้ลงมือทำมา อยากจะชัดเจนนะ อยากจะเคลียร์นะ อยากจะตัดใจนะ เหมือนเป็นความคิดทั้งหมดเลยที่ตัวเองฟุ้งซ่านอยู่ตรงนี้นะคะ สุดท้ายก็ต้อง นั่งก้มหน้า เอ่อ ทำงานต่อไปอะนะคะ เหมือนพลังงานแบบนั้นมันเป็นความคิดของคุณหมดเลย หรือไม่ก็ประคับประคองความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ยังไม่มีสถานะนะคะ คุยก็คุยไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้มันมีพลังงานของสองคทาเข้ามาด้วยว่าคุณจะสละโสดดีหรือไม่อย่างนี้ค่ะ หรือว่าจะแก้ไขปัญหาข้างหน้ายังไงดีนะคะ มันเป็นการเลือกตัดสินใจว่าจะอยู่กับที่หรือ move on ไปข้างหน้า น่าจะมีการทะเลาะกันทางรักแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนด้วยแบบนี้ค่ะนะคะ หลายๆอย่างที่เหมือนมันค้างค้างคาใจแต่ก็มีความผูกพันเช่นกันนะ เราอาจจะเข้ากันไม่ได้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในหลายๆเรื่องแต่ว่า ความดีก็มีความผูกพันก็มีอย่างเงี้ยค่ะแม่หมอรู้สึกว่าช่วงนี้คุณน่าจะพยายามไม่คิดถึงพยายามโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เหมือนตรึกตรองไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะคิดไปด้วยว่าจะทำไงดีเป็นเป็นการทำงานไปด้วยแล้ววางแผนความคิดของตัวเองไปด้วยนั่นเองนะคะในการที่จะคิดและตัดสินใจ ทีนี้ค่ะขออนุญาตนะคะดู ความรู้สึกนึกคิดของคนที่ราศีเมษและหลักเอ่อราศีเมษรักและคิดถึงนะคะคุณรู้สึกอย่างไรกับราศีเมษคะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะพลังงานของเขาค่ะเป็นคนที่ friendly เข้าสังคมนะคะหยิบจับทำอะไรได้ในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน อาจจะคิดถึงเรื่องของอนาคตมากกว่าเรื่องของปัจจุบันหรืออาจจะทำปัจจุบันแล้วคิดถึงอนาคตไปด้วยแบบนี้ก็ได้นะคะมีทั้งคทาและดอกไม้นะคะนั่นแสดงว่าสิ่งที่เขาคิดอะมันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะตอนนี้นะ ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของงานหลักงานประจำอะไรแบบนี้เยอะแยะนะคะ ทีนี้ค่ะในอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นเหมือนคนที่หยิบจับสองมือนะ มีเรื่องราวของเพื่อนของผู้ร่วมงานหรือว่าอดีตเก่าๆค่ะคนที่อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าในสมัยเรียนหรือในช่วงวัยเยาว์ของเขาก็ได้ที่เขายังคงคิดถึงอยู่นะคะ หรือว่าสถานะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเราเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเรากลับมาคืนดีกันก็จริงแต่ว่า เหมือนกับ เขายังจำในอดีตที่มันฝังใจอะค่ะเหมือนการที่เราทะเลาะกันอาจจะใช้คำพูดในการทิ่มแทงกันหรือว่าการไม่ซื่อสัตย์ต่อกันแบบนี้ไหมนะคะ The Justice ขึ้นมาก็คือ เขาน่าจะคิดมากแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมในบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ช่วงนี้เขาอาจจะโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ ใช่ แล้วเข้ามาเคลียร์ความสัมพันธ์กันนะคะ เหมือนทำให้อดีตมันฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ร่วมกัน เขารู้ค่ะ แต่เขาก็ตัดสินใจไม่ได้นะ คุณต้องการความชัดเจน ต้องการการตัดสินใจจากเขา ซึ่งแม่หมอรู้สึกว่าอดีตมันฝังใจทำให้เขาไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับคุณหรือให้โอกาสอะไรแบบเนี้ยนะคะ ช่วงนี้ค่ะเขาน่าจะโฟกัสเรื่องของ อนาคตหน้าที่การงานมากกว่าหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเวลาให้กันเลย เราก็ไม่เข้าใจกันเลยหรือเปล่านะคะ เหมือนความสัมพันธ์ถ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิมอีกอะค่ะ เหมือนเป็นคนคบคนคุยไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะคะ เหมือนก็ไม่ได้ใจคุณสักที เหมือนกับว่า เอ่อ คุณปล่อยให้เขามีความหวังแล้วก็ความฝันแบบจินตนาการแบบที่มันไม่เกิดขึ้นจริงสักทีอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็รักคุณ คุณก็เป็นคนพิเศษของเขา และเขาก็ยังผูกพันกับคุณอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบ แล้วก็ใช้สติใช้ความคิดนะคะ กับย้อนนึกไปถึงอดีต คิดถึงอดีตอะไรแบบนี้ค่ะ ในความสัมพันธ์เก่าๆ ที่มีทั้งความผูกพันและความเจ็บปนอยู่ในนั้นนะ ทีนี้มาดู เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ในปักแรกของเดือนมิถุนายนนี้กันค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะในปักแรกของเดือนมิถุนายนค่ะ คุณน่าจะเสียใจเสียดายในอดีตนะคะ ที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ รู้สึกเสียใจหรือขอโทษก็ได้ ซึ่งอีกคนนึงเขาก็เก็บความรู้สึกเอาไว้เช่นกันนะคะ เรามัวแต่เสียใจขอโทษไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากกลับไปย้อนกลับเวลากลับไปแก้ไขสถานการณ์อย่างเงี้ยนะคะ อีกคนนึงก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนนาฬิกาทรายที่อยู่ตรงกลางของคุณสองคน Wheel of Fortune หมายถึงว่าแล้วแต่โชคชะตาเลยอะไรอย่างเงี้ย จะนำพาให้เรามารักมาพบกันหรือว่ามาเป็นคนรักหรือว่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่เอ่อเป็นห่วงกันอยู่ห่างๆ โดยที่ไม่ได้พูดไม่คุยหรือว่าไม่เคลียร์นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเรากำลังรอให้ใครคนนึงน่ะทักมาก่อนนะ ในช่วงระหว่างนี้ก็ทำได้เพียงแค่การไปแอบสืบแอบส่องเฝ้ามองเขาอยู่อะนะคะ มองเขามีความสุขกับคนอื่นหรือเปล่า มีทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามาไหมนะคะ จริงๆแล้วนะคะ คนที่อยู่คนที่รู้สึกเสียใจคนนี้มีเสน่ห์แต่ไม่ได้สนใจใครนะคะ ส่วนคนที่สนใจก็เหมือนเรา เหมือนกับถ้าไม่มีเรื่องค่ะ เอ่อ เรื่องราวที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เรามีอีโก้มีทิฐิแล้วก็ไม่อยากที่จะง้อขอคืนดีหรืออะไรแบบนี้ หรือว่าใครคนนึงมีเจ้าของอยู่แล้วหรือไม่อะไรแบบนี้ค่ะ เป็น The Lover หรือว่าเก็บความรู้สึกกะรักแต่ไม่กล้าบอกรักแบบนี้ไหมนะคะ ก็ยังคงนิ่งอยู่ค่ะในปากนี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้พูดได้คุยกันน่ะนะคะ เหมือนกับว่าเราก็ยังเหมือน มีเวลาทบทวนกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็ไปสืบไปส่องเขาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ขอขยาย Wheel of Fortune หน่อยนะคะ มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันไหมคะ สำหรับคนที่ห่างเหินกันไปนะคะ เวลานะคะอาจจะโชคชะตาอาจจะนำพาให้เขาไปเจอคนที่ใช่กว่าก็ได้นะ ถ้าคุณยังเมียนมองอยู่แบบนี้นะคะ คิดแต่ว่าเขาเป็นคนพิเศษเป็นคนพิเศษแต่ไม่ลงมือทำนะไม่ได้นะคะ หรือไม่ก็ คนที่เราคาดหวังเขาอาจจะไปมีคนอื่นแล้วแบบนี้ไหม บางท่านก็โฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานจนเอ่อไม่ได้สนใจคนรักแต่บอกว่าเขาเป็นคนพิเศษไม่ได้ลงมือทำอะไร แต่บางท่านก็เหมือนทะเลาะกันขัดแย้งกันแต่เรื่องเดิมๆหรือว่าความฝันของเราไม่เหมือนกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วสุดท้ายค่ะเหมือนกับว่าเราจะ ไม่คุยกันนะแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาแทนก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ ผิดหวังโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ดั่งใจนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะขอข้อความจากคนรักของราศีเมษหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับราศีเมษบ้างคะ The Empress นะคะ ถ้าเขาไม่เอ่อ จริงๆแล้วตัวเขาเองนะคะมีเอ่อมีความเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเขาไม่เป็นคุณแม่อยู่แล้วเอ่อเขาก็อยากจะแต่งงานอยากจะตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เขาลังเลสับสน ในการเลือกตัดสินใจว่ายังเป็นคนพิเศษหรือว่าควรจะออกไปจากตรงนี้ดี ที่แน่ๆค่ะแม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ กลับมาย้อนเวลากลับมาแล้วก็ พัฒนาความสัมพันธ์น่ะแต่เขาไม่รู้ว่าคุณยังคิดเหมือนกันอยู่ไหมนั่นเองนะเห็นไหมอยากจะจบปัญหาค่ะ คือใจหนึ่งก็อยากจะมาเอ่อ คืนดีกันนะคะแล้วก็ สานความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงชัดเจนมากขึ้นนะคะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองกับอีกใจหนึ่งก็คือพอแล้วไม่ต้องทำอะไรจบปัญหาเหมือนที่คุณกำลังคิดอยู่ก็คือรอเวลาอย่างเงี้ยค่ะรอโชคชะตาอะไรประมาณนี้นะ ช่วงนี้ค่ะ เราน่าจะหงุดหงิดตัวเองกันกล้าๆกลัวๆนะคะ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่หรือการพูดคุยกันหรือการขออะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้นะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานเขาก็คงอยากที่จะ มาต่อมาสานความสัมพันธ์ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากเรื่องราวสลับกันค่ะราศีเมษมีอะไรอยากจะบอกกับคนรักบ้างคะขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ คุณยังยืนยันชัดเจนนะคะคุณตรงไปตรงมามากเลยนะช่วงนี้ เหมือนคุณไม่ง้อไม่แคร์เขาเลยนะ เหมือนกับว่า ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ คุณก็อยากจะพอแล้วหยุดแล้วนะ จริงๆแล้วคุณก็จริงจังกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้เขาเป็นคนพิเศษ แม่หมอไม่รู้นะ คือเขาอาจจะเคยตัดความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว แล้วเขาอยากจะกลับมาหรือไม่ แต่คุณยังคงยืนยันเหมือนเดิม ก็คือถ้าไม่ชัดเจนก็พอแล้วจบแล้ว เหนื่อยแล้ว มัน มันเป็นจริงไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังอยากจะมาต่อเติมความฝันนี้อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณยัง ยัง เอ่อ ยืนยันมั่นคงเหมือนเดิมนั่นเองนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ตรงนี้รอเขานะคะ ต้องการอยากจะแต่งงาน อยากจะมีครอบครัวแล้วนะ แล้วก็ยังผูกพันกับเขาอยู่นั่นเองค่ะนะคะ บางท่านมีโอกาสไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมษหน่อยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะ คุณยังคงมั่นคงแล้วก็รอโอกาสนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แม่หมอกำลังมองว่าเราสองคนมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันนะ จากต่างคนต่างอยู่ เราคิดถึงกัน Two of Swords จะต้องตัดสินใจ The Moon คนละครึ่งทางมันจะต้องมีการตัดสินใจเพื่อให้เราได้รู้ทิศทางเดินของตัวเองอะค่ะ คือคนนึงเหมือนเป็นผู้หญิงที่ถือดาบนะ Queen of Swords อะ และอีกคนนึงอะค่ะ King of Wands คิดไปถึงอนาคต เพราะฉะนั้นมีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดใจและตัดสินใจในความไม่สบายใจของคุณ บางครั้งมันอ้างว้าง บางครั้งมันก็หงุดหงิดนะ บางครั้งมันก็ไม่สบายใจ เพราะนั้น Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นเหมือนกงล้อโชคชะตาก็จริงอะนะคะ แต่ว่าครึ่งหนึ่งของโชคชะตานั่นก็คือคนสองคนจะต้องทำให้มันพัฒนาและหมุนไปได้นั่นเองอะนะ ไม่ว่าครั้งนี้มันจะจบลงหรือไปต่อค่ะ คุณจะต้องชัดเจนแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะคะ ทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ จริงๆแล้วราศีเมษเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ King King of Cups ขึ้นมา แต่คุณยังเหมือนอยากจะเอาชนะบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ที่คุณยังเลือกและตัดสินใจไม่ได้ การมาพูดมาคุยกัน relationship ไปแบบเรื่อยๆแบบธรรมชาติแบบนี้น่าจะดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ได้ปิดใจกับคนเก่าที่เราค้างค้างคาใจและไม่ได้คำตอบ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาของโชคชะตา ให้เราได้รู้ใจของตัวเองว่าใครคือคนที่ใช่และคู่ควรนั่นเองอะนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ